สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว วันนี้อยู่กับเจน่า เจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ เจน่าจะพาคุณผู้ชม ไปชมฝีมือการทอผ้าของชาวบ้านในจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่นี่นะคะเขาได้มีการสืบสานการทอผ้าของชาวลาวครั่ง ที่ถึงแม้ว่าเคยสูญหายไปจากชุมชนนะคะ แต่ว่าทางวัดโพรงมะเดื่อค่ะ ก็ได้เล็งเห็นศักยภาพของชาวบ้านนะคะ ก็เลยคิดริเริ่มในการรื้อฟื้นการทอผ้าวิถีเก่า ให้กลับมาสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกครั้งค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เป็นหม้อน้ำในสมัยทวารวดี ซึ่งเรา ค้นพบอยู่ได้ในเหรียญกระสาบ แล้วก็ วัตถุโบราณที่ขุดค้นพบในพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดนะคะที่องค์พระปฐมเจดีย์ในลายเนี่ยจะประกอบไปด้วยดอกไม้ ซึ่งดอกไม้เนี่ยก็สามารถเห็นได้ในในวัตถุโบราณเกือบทุกชนิดของสมัยทวา แล้วก็ลายหม้อน้ำเนี่ยก็จะมี ลักษณะมีขา มีก้นหม้อน้ำ มีตัวหม้อน้ำนะคะ แล้วก็มีคอ แล้วก็มีปากหม้อน้ำ อันนี้ก็คือเส้นของสายน้ำที่ออกจากหม้อนะคะ
ผืนผ้าบอกความรุ่งเรืองของดินแดนอารยธรรมสมัยทวารวดี ตามความหมายของปุรณคตาศรีทวารวดี ชื่อลายผ้าประจำจังหวัดนครปฐม สื่อความอุดมสมบูรณ์ มีลายหลักคือหม้อน้ำปุรณคตะ ลายประกอบคือกวางหมอบ และขอผักกูดตัวแทนความหลากหลายชาติพันธุ์ ลวดลายอ่อนช้อยมาจากการถักร้อยเส้นใยด้วยเทคนิคมัดหมี่ที่เรื่องชื่อก็ต้องยกให้ฝีมือของช่างทอชุมชนวัดโพรงมะเดื่อในอำเภอเมือง ช่างทอสายเลือดลาวครั่งที่ได้รับเลือกจากจังหวัดให้เป็นกลุ่มนำร่องทอผ้าลายต้นแบบของนครปฐม และยังเพิ่มความวิจิตรใส่เอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยการทอตีนจกลายปุรณคตาศรีทวารวดี
ในส่วนของการทอผ้าเนี่ยค่ะจะมี หลายชาติพันธุ์ที่ทอผ้า แต่ว่าในกลุ่มที่ทอผ้ามัดหมี่เนี่ยจะเป็นกลุ่มของเราเนี่ยมีความสามารถในการมัดหมี่นะคะ แล้วก็การทอรวมถึงการย้อมสีธรรมชาติด้วย
จากเคยเห็นว่าภาคอื่นมีงานทอผ้าเป็นงานฝีมือขึ้นชื่อ หากในชุมชนลาวครั่งตำบลโพรงมะเดื่อ ไม่ว่าจะกี่ทอผ้า หรือช่างที่พอจะบอกเล่าวิชาก็แทบไม่เหลือ เป็นที่มาให้ศูนย์รวมใจชุมชนคือวัดโพรงมะเดื่อ ตั้งต้นเป็นศูนย์กลาง รื้อฟื้นวิถีวัฒนธรรมของบรรพบุรุษมาได้ราว แปด ปี และก่อตั้งกลุ่มทอผ้าศรีอุทุมพรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฟื้นงานทอผ้ามัดหมี่โดยส่งช่างฝีมือรุ่นใหม่ไปศึกษางานผ้าจากกลุ่มลาวคลั่งในจังหวัดชัยนาท และสร้างช่างประจำชุมชน โดยมีพื้นที่วัดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้
แล้วเราก็สืบหาประวัตินะนะว่าเราข้างเรามาไงใช่ไหมก็ไปรู้ว่ามาจากหลวงพระบางโดนกวาดต้อนมาตั้งแต่สมัยกันที่หนึ่งที่ที่สามไหมตอนหลังพอมีกลุ่มเราข้างขึ้นมาแล้วก็เลย แต่งตัวแล้วก็เออสวยดีนะ แต่งชุดผ้าสิ้นตีนจกอะไรเงี้ย ก็ไปซื้อมาเท่าไหร่ตัวเป็นหมื่นตัวอะไรเงี้ยแพงๆเงี้ย เราก็เลยเอ๊ะ เราก็รู้ประวัติมาเออ เราข้างเนี่ยทอผ้าเป็นมาก่อน แล้วทำไมไปทอทำไมไม่ไม่ทอเองทำไมต้องไปซื้อทำไมเราก็เลยอยากให้เขาทำเองทอเอง
ทำแบบนี้ไม่ได้อะลองมาแชร์กันดูซิว่าเราจะปรับเปลี่ยนแบบไหนให้มันเข้ากับเราแล้วก็สามารถ ทำได้ง่ายขึ้นลายที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลายโบราณนะคะถ้าเป็นซิ่นของลาวข้างเนี่ยค่ะก็จะมีลายนาคลายนกนะคะ ลายหมี่กระจกนะคะก็เป็นเอกลักษณ์ก็คือมีสับขิดหรือหมี่ตานะคะ ในส่วนของลวดลายเนี่ยเราก็ยังยึดลายแบบโบราณอยู่ลายใหม่เนี่ยเราค่อนข้างที่จะใส่ลงไปน้อยแต่ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยคือการใช้สีที่มันเป็นสีพาสเทล
โดยแรกเริ่มก่อตั้งกลุ่มเพื่อฟื้นวิถีดั้งเดิม การทอผ้าของชุมชนโพรงมะเดื่อจึงไม่เน้นทำขาย หากมองถึงการทำผ้าที่มีคุณภาพ ปรับตัวตามสมัยด้วยการปรับโทนสี จูงใจให้คนในชุมชนภูมิใจในชาติพันธุ์ และบอกกับคนนอกให้ได้รู้จักกับความหลากหลายของนครปฐม
ก็ต้องขอชื่นชมทางวัดนะคะ ที่รื้อฟื้นเรื่องราวดีๆ ให้เราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนในพื้นที่นะคะ อยากเชิญชวนให้น้องๆนะคะ ได้เรียนรู้และสืบทอดวัฒนธรรมที่งดงามแบบนี้ ให้อยู่คู่กับเมืองนครปฐมตลอดไปค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมข่าวที่สองนะคะ เจน่าจะพาคุณผู้ชมไปดูการปรับตัวระหว่างผู้ประกอบการฟาร์มไก่ และชาวบ้านในชุมชนในจังหวัดลำพูนค่ะ ที่นี่นะคะเขาได้มีการผลิตก๊าซชีวภาพจากมูลไก่ใช้กันเอง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการประหยัดเงินมากๆ ชนิดที่ว่าชาวบ้านจ่ายค่าก๊าซเพียงวันละ หนึ่ง บาทเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมคะ โมเดลที่สร้างสรรค์แบบนี้นะคะ มาจากเจ้าของกิจการฟาร์มไก่ท่านหนึ่งค่ะ ที่อยากที่จะสร้างประโยชน์เพื่อลดความขัดแย้งกับคนในชุมชนนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
การนำมูลไก่เข้าสู่บ่อหมักเพื่อผลิตก๊าซชีวภาพ รวมถึงการตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆ บริเวณบ่อหมัก โดยเฉพาะท่อจ่ายก๊าซไปยังบ้านของประชาชน เป็นกิจวัตรประจำวันของเจ้าของฟาร์มเลี้ยงไก่ ในตำบลหนองน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน หลังฟาร์มไก่แห่งนี้ ลงทุนกว่า สองล้านบาท ทำบ่อผลิตก๊าซ แจกจ่ายให้กับชาวบ้านใช้ประกอบอาหารตั้งแต่ปี สองพันห้ ร้อยสี่สิบเก้า ลดปัญหาความขัดแย้งกับชาวบ้าน รวมถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องกลิ่น
หลังจากที่ได้ใช้ก็รู้สึกว่าการตอบสนองที่ค่อนข้างดีคือชาวบ้านก็ happy ที่ไม่มีแมลงวันเข้าไปรบกวน ไม่มี กลิ่นเหม็นมากมายเหมือนแรกๆนะ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ชาวบ้านก็ คือได้ได้ได้ผลตอบแทน นั่นคือได้แก๊สเข้าไปใช้ในเป็น แก๊สหุงต้ม ใช้ในครัวเรือนครับเหมือนวันนี้อาจจะบอกว่า เป็นของคู่กันละ จะขาดขาดกันไม่ค่อยได้ละ
ปัจจุบันฟาร์มไก่แห่งนี้มีไก่กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ตัว สามารถผลิตก๊าซชีวภาพได้วันละประมาณ สามร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ สิบสอง ถังก๊าซขนาด สิบห้า กิโลกรัม ส่งตามท่อซึ่งมีความยาวประมาณ แปด กิโลเมตร เข้าบ้านของชาวบ้านได้ใช้จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ครัวเรือน โดยชาวบ้านช่วยบริหารจัดการกันเอง โดยเก็บหลังคาละ สามสิบ บาทต่อเดือน หรือวันละ หนึ่ง บาทเพื่อนำมาซ่อมแซมท่อหรืออุปกรณ์ส่วนที่เสียหาย ทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายไปได้มาก ขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เข้ามาดูแลเรื่องความปลอดภัย โดยเฉพาะการตรวจสอบท่อที่ส่งก๊าซไปยังบ้านเรือนประชาชน รวมถึงสร้างความเข้าใจระหว่างชาวบ้านกับผู้ประกอบการ เพื่อลดความขัดแย้งในชุมชน
ในเรื่องของของการวางท่อได้ได้ทางอบตได้ส่งช่างนะครับไปสำรวจแล้วก็ออกแบบในการวางแผนในการเดินท่อต่างๆนะครับเนาะว่ามีความปลอดภัยยังไงนะครับแล้วก็ให้ผู้ติดติดตาม ติดต่อผู้ที่มีความรู้ให้เข้ามาช่วยดูแลแล้วก็ให้อธิบายกับชาวบ้านได้รู้ต่อไปครับ
ปัจจุบันการเปิดก๊าซให้กับชาวบ้านได้ใช้ จะเปิดสองช่วงเวลา คือตั้งแต่เช้าเวลา ห้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกา และช่วงเย็น สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา แต่หากวันไหนมีงานบุญหรือเหตุจำเป็นอาจเปิดได้ตลอดทั้งวัน ซึ่งปริมาณก๊าซที่ผลิตได้ขึ้นอยู่กับปริมาณมูลไก่ ที่ผ่านมามักเกิดปัญหาระหว่างชาวบ้านกับผู้ประกอบการฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะเรื่องกลิ่นและแมลงวัน แต่หากมีการปรับเปลี่ยนการเลี้ยงเป็นระบบปิด นำของเสียเปลี่ยนเป็นก๊าซและใช้ประโยชน์ ก็สามารถทำให้ผู้ประกอบการอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน เหมือนหมู่บ้านแห่งนี้
ที่ผ่านมานะคะ ราคาค่าก๊าซหุงต้มนะคะ ก็ขยับขึ้นมามากพอสมควรนะคะ พอได้เห็นโมเดลในการพึ่งพากันของชาวบ้านแบบนี้ ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ก๊าซนะคะ ที่ราคาถูกปลอดภัย เป็นการนำของเสียมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แถมยังเป็นการสร้างความสุขในการอยู่ร่วมกันด้วยค่ะ มีแต่ win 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 นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามรับชมรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวได้อีกครั้ง ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก สามารถรับชมรายการของเราผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ สามารถส่งคำแนะนำมาได้ค่ะ ที่อีเมล have a news day at a l t v dot t v แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะที่ ไลน์ at เอ แอล ที วี สี่ ค่ะ วันนี้เจน่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย